สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับคลิปนี้พี่นิดมาสอนมือใหม่ที่ถามเอาไว้นะคะว่าเมื่ออโกนิมาเลี้ยงไปนานๆต้นสูงขึ้นชะลูดขึ้น นะคะไม่สวยหนูจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะวันนี้ก็เอาตัวอย่างของต้นเพชรน้ำหนึ่งนะคะที่ทรงเริ่ม ข้อเริ่มจะสูงขึ้นแบบ ไม่ได้รูปทรงนะคะก็คือเขาจะสูงชะลูดขึ้นลักษณะนี้อันนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่นะคะก็ยังสามารถเลี้ยงไว้ต่อได้แต่ของเพื่อนๆที่ถามมาน่าจะสูงไปกว่านี้เยอะแล้วนะคะวันนี้พี่นิดจะมาสอนวิธีตัด นะคะ ตัดส่วนยอดขยายพันธุ์บำรุงส่วนด้านล่างให้เขาแตกพุ่มแตกกอเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะก็ลักษณะนี้นะคะเวลาที่เราตัด ส่วนยอดนะคะแบบนี้ด้านล่างโดยธรรมชาติเขาก็จะ ได้รับธาตุอาหารที่เต็มที่เขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วลักษณะนี้นะคะก็แบบนี้เราจะมาตัด ลักษณะนี้การให้แตกหน่อแตกกอได้อย่างรวดเร็วนะคะก็ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปตัดนะคะก็วันนี้ เหลือบเห็นไอ้เจ้าตัวนี้ นะคะหนอนผีเสื้อเข้ามารบกวนตอนกลางคืน กระถางนี้อยู่ตรงบริเวณไฟหน้าบ้านนะคะก็ถูกหนอนผีเสื้อรบกวนอันนี้ก็มาดูวิธีการฉีดป้องกันไอ้เจ้าพวกหนอนพวกนี้โดยวิธีธรรมชาติก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะในการที่จะฉีดป้องกันเอาไว้ก่อนก็มาดูนะคะว่าวันนี้จะใช้ วัสดุอุปกรณ์ แบบไหนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำเอาไว้1แก้วนะคะก็ประมาณ200 มล.อันนี้ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ เป็นน้ำปูนแดงที่แช่เอาไว้นะคะเราจะรินเอาแต่น้ำปูนแดงเพื่อมาใช้ ประโยชน์นะคะเสร็จแล้วตัวนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ก็จะช่วยไล่พวกหนอนพวกแมลงต่างๆนะคะก็ช่วยยับยั้งพวกเชื้อโรคได้ด้วยนะคะเราจะนำมาฉีด หนอนแมลงจะไม่เข้าใกล้นะคะก็ฉีดบ่อยๆตัวนี้2 วัน 3 วันครั้งได้เลยนะคะเขาจะได้ไม่มารบกวนมาดูปริมาณการใช้กันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ที่เจือจางไว้แล้วนะคะของใครที่ข้นก็ใช้1ช้อนแกงนะคะตัวนี้เจือจางก็จะใช้ประมาณ2ช้อนแกง2ช้อนแกงก็ประมาณ ครึ่งแก้วเป๊ก ประมาณนี้เทลงไป เสร็จแล้วน้ำปูนนะคะน้ำปูนก็ตัวนี้1แก้วเป๊กนะคะเทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใครมีตัวนี้นะคะเครื่องดื่มชูกำลังนำมาใช้ร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็จะทำให้ต้นไม้ได้รับอาหารทางใบได้นะคะอันนี้ก็จะทำให้ต้นไม้เขียวต้นไม้สดใสต้นไม้กระปรี้กระเปร่านะคะ1ฝา น้ำที่เตรียมเอาไว้1แก้วเทลงไปเลยค่ะแล้วคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะตัวน้ำส้มควันไม้ตัวนี้ก็จะเป็นสารจับใบไปในตัวนะคะก็จะ มีฟองนิดหน่อยตัวนี้ ฟอกกี้ที่เตรียมไว้นะคะ หาที่กรองมากรองด้วยนะคะบางทีมีเศษผงไปอุดตัวหัวจุกฟอกกี้ฉีดไม่ออกนะคะเพื่อนๆก็ กรองลงไปด้วยนะคะ เราจะนำไปฉีดนะคะ ฉีดที่ใบ ตัวนี้พืช สามารถรับธาตุอาหารจากตัว เครื่องดื่มชูกำลังและอื่นๆนะคะ ตัว น้ำปูนก็จะช่วยเร่งการแตกยอดแตกใบใหม่ได้ดีนะคะ หมุนเสร็จแล้วก็ฉีดเลยนะคะตัวนี้ ใครจะฉีด2วันครั้ง3วันครั้งได้นะคะฉีดได้บ่อยเลยตัวนี้ ใครฉีดบ่อยยิ่งดีแมลงจะไม่มารบกวนนะคะก็ฉีด ไปแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ย แบบนี้นะคะ ฉีดบ่อยๆเลยฉีดทั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆน้ำส้มควันไม้ก็ ช่วยได้เยอะนะคะยับยั้งพวกเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยฉีดทุกต้นนะคะที่เพื่อนๆมีทำแบบนี้นะคะฉีดให้ทั่วๆเลย ประมาณนี้นะคะเวลาฉีด ฉีดเลยนะคะอันนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะเพื่อนๆก็ทำบ่อยๆ ต้นไม้จะได้ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ฉีดได้ทุกอย่างเลย ใครมีต้นไม้เยอะก็ใส่ถังใหญ่ๆฉีดได้เลยนะคะน้ำส้มควันไม้ก็ควรจะมีเอาไว้ประจำบ้านเรือน เขาก็ค่อยๆกระดึบกระดึบออกเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยพอเขาโดนไอ้เจ้าน้ำส้มควันไม้กับน้ำปูนเข้าไปนะคะ เราก็กันไว้ก่อน2วันครั้ง3วันครั้งฉีดไว้นะคะถ้าไม่อย่างนั้นก็จะต้องใช้เคมีอันนี้เป็นสูตรแบบธรรมชาติทำบ่อยๆก็จะดี ก็นำเขาออกไปนะคะ ไปทิ้งที่ไกลๆเลยตัวนี้ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวหนอนเนี่ยเขาจะกินจนอิ่มนะคะกินจนหมดกินจนตัวอ้วนกินไม่รู้จักอิ่มเลยนะคะกินจนใบเนี่ยโกรนไปเลยนะคะกินทั้งวันกินทั้งคืน24ชั่วโมงคือเขากินใบไม้ของเรานะคะเสร็จแล้วทีนี้มาดูวิธีการกระตุ้นให้ข้างล่างนะคะ เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วก็มาตัด เราจะตัดแต่มีดที่จะตัดนะคะให้เพื่อนๆทำความสะอาดนิดนึงนะคะก็ใช้แอลกอฮอล์นี่แหละ เช็ดทำความสะอาดมีดก่อนนะคะให้เขามีความสะอาดเขาจะได้ไม่เน่าไม่เกิดเชื้อโรคนะคะอันนี้ก็ เป็นวิธีป้องกันเชื้อโรคได้อีกทางหนึ่งนะคะ ก็อันนี้นะคะเขาจะเป็นต้นสูงขึ้นมา เป็นข้อขึ้นมาแบบเนี้ย สูงเริ่มสูงชะลูดแล้วจะไม่สวยนะคะ เอาไว้ก็จะ ข้างล่าง เขาก็จะเติบโตได้ช้า เพราะว่าอาหารจะส่งมาเลี้ยงที่ต้นนี้นะคะ เยอะ ก็ตัดขึ้นมาประมาณสัก1นิ้วนะคะ เหลือจากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้ ประมาณสัก1นิ้ว ตัด เฉียงลงไปแบบนี้เพื่อให้น้ำ ไหลลง ข้างล่างได้สะดวกนะคะ เราจะตัด 45 องศาแบบนี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้ปูนแดง ปูนกินหมาก นะคะ ของคุณย่าคุณยายนั่นแหละ เอามาทานะคะ เราก็จะทาไว้ ฆ่าเชื้อไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ ประมาณนี้ เนี่ย ทาไว้แบบนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะ เสร็จแล้วตัวที่ตัด ก็ต้องทาเหมือนกันนะคะ อันนี้ ลิใบล่างออก เพื่อลดการคายน้ำนะคะ เอาใบไว้เยอะๆนะคะ เขาจะ คายน้ำออกมาเยอะนะคะ อาจจะทำให้เขา ไม่สดใส เพราะว่าเขาจะเหี่ยวได้ ตัวนี้เราก็เอาไว้พอประมาณนะคะ เราจะปลูกใหม่ลิออกไปเนี่ย เหลือแค่นี้พอ ทาปูนเอาไว้ เมื่อปูนแห้ง ก็นำลงไปปลูกนะคะ ตัวนี้ปูนแห้งก็นำลงไปปลูกในวัสดุปลูกเพื่อที่จะนำไปอบนะคะ ทีนี้นะคะทิ้งไว้พักหนึ่งประมาณ 10-20 นาทีแล้วเราก็จะมาปลูกนะคะ โดยใช้วัสดุตัวนี้จะเป็นมะพร้าวสับเล็กนะคะ สับเล็ก ก็จะ ตัวมะพร้าวนะคะ เราก็เมื่อกี้เราได้ฉีดไล่แมลงสูตรเมื่อกี้นี่แหละนะคะ เราก็นำมาฉีดใส่ในนี้ได้เลย เพราะว่ามีตัวน้ำส้มควันไม้ มีเครื่องดื่มชูกำลังวิตามินที่จะไปกระตุ้น ระบบรากทำให้รากเกิดเร็วขึ้นนะคะ มีน้ำปูนแดงใสๆตัวนั้นก็จะช่วยยับยั้งพวกเชื้อโรคต่างๆนะคะ ก็ฉีดเข้าไปแบบนี้ ได้ สองอย่างเลยนะคะ ฉีดไล่แมลงได้ด้วยก็นำมา ฉีดเนี่ยวัสดุพอหมาดๆก็ใส่ลงไป ไม่เป็นอันตรายนะคะ ตัวนี้ก็ฉีดบ่อยได้ ถ้าขยันฉีดนะคะ ก็แมลงก็จะไม่มารบกวน พวกหนอนต่างๆนะคะ ยิ่งฝนชุกๆตอนนี้ ควรทำอย่างยิ่งนะคะ เพื่อนๆ วันเว้นวันได้ยิ่งดี เรียบร้อย ก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ น้ำที่รดก็เอาตัวนี้แหละนะคะ ผสมลงไป ทำครั้งเดียวได้หลายอย่างเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ลดลงไปให้ชุ่มๆ เพื่อที่เราเดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้เขาดูดน้ำขึ้นมาประมาณสัก 20 นาที เสร็จแล้วเราจะนำไปใส่ถุงอบนะคะ ให้เขาชุ่มน้ำก่อน ผ่านไป 20 นาทีนะคะ ยกออกพักเอาไว้ด้านนอกนะคะ น้ำตัวนี้นำไปลดราดนะคะ ไม้ที่บ้านเราได้เลยนะคะ น้ำตรงนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะ ไปลดราดต้นเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ก็ลดลงไปเลยนะคะ ต้นเมื่อกี้ที่เราตัดนะคะ เนี่ยแบบนี้ เสร็จแล้วตัวนี้บำรุงต้นต่อไปก็นำปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ มาใส่ อันนี้คือปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ บำรุงต้นที่เราตัดก็ใส่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนประมาณสัก3 ช้อนแกงนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ มูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยเย็นนะคะ สามารถใส่ได้บ่อย เพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นแม่ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากนี้ไปสัก2 สัปดาห์ ข้างล่างเขาได้รับธาตุอาหารเต็มที่ก็คือมูลไส้เดือน และเขาไม่ต้องส่งไปเลี้ยงต้นแม่ จะทำให้3หน่อนี้เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วนำถุงแบบนี้มาใส่เพื่อที่จะอบต้นไม้นะคะ โฟมแบบนี้ใส่รองก้นกระถางลงไปได้นะคะ จริงๆเราใส่ประมาณสัก4ต้น5ต้นถุงขนาดนี้ใส่ได้ แต่วันนี้พี่นิดมาทำให้ดูก็ ทำให้ดูต้นเดียวก่อน แล้วก็มัดปากถุง ใส่เสร็จก็มัดปากถุงประมาณ 35-40 วันค่อยมาเปิด ก็มัดปากถุงเอาไว้ไปแขวนไว้ได้นะคะ ไปแขวนไว้ตรงที่แสงแดดลำไรนะคะ ให้แสงประมาณแสงแดดลำไร เสร็จแล้วเราค่อยมาเปิดวันนี้ วันที่ 17 นะคะ 17 เดือน 10 64 เดี๋ยวเรามาเปิดมือใหม่มาเปิดพร้อมๆกันนะคะ วันนี้สอนมือใหม่ได้ครบจบในคลิปเดียวนะคะ ทั้งขยายพันธุ์ดูแลเวลามีแมลงรบกวนนะคะ ให้ปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะคะ สูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่ได้ผลลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่นำเสนออย่างต่อเนื่องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ